สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสักการเรนะสักกะเทวราชาคุรุปติยายะอภิปูชยามิทุติยัมปิอิมินาสักการเรนะสักกะเทวราชาคุรุปติยายะอภิปูชยามิตติยัมปิอิมินาสักการเรนะสักกะเทวราชาคุรุปติยายะอภิปูชยามิ ยามหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสักการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยามหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสักการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยามหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสักการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ โอมนะโมนะมาครุปติยายะปะสุปะเตอภิปูชยามิโอมนะโมนะมาครุปติยายะปะสุปะเตอภิปูชยามิ โอมนะโมนะมาครุปติยายะปะสุปะเต อภิปูชยามิ สี สี วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าตกแต่งบายสี พร้อมเสร็จ สีสะสุกรไก่เป็ดและเหล้าขาวขนมต้มแดงต้มขาวพร้อมทุกสิ่ง น้ำมะพร้าวอ่อนหวานยิ่งรสโอชา ผลไม้เอมโอดรสโอชา ทั้งธูปเทียนชวาลาและดอกไม้เพื่ออุทิศถวายแด่ครูบาขอครูบาอย่าได้ละเลยเชิญรับเครื่องสังเวยสการกิจ ผิดสิ่งประสงค์ใด ขาดเกินหรือว่าขาดไปบ้างขออย่าสลางซึ่งเมตตา จงโปรดกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสังเวยสับเหล่านี้เทิน อุปกรรมยปกรรมข้าพเจ้านายธนบดีพรหมสุขเป็นตัวแทนของ ปวงชนชาวไทยเป็นตัวแทนขององค์หลวงปู่ครูบาธรรมมุนีในการ เส้นสวงบวงสรวงครูบาประกรรมองค์พ่อพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชองค์พ่อพระบาทชัยวรมันที่7สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาองค์พ่อพลายเอกชัยและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการเส้นสวงบวงสรวงเพื่อจะ ทอดพระป่าสามัคคีในการรวบรวมปัจจัยในการสร้างโรงเรือนของพ่อพลายชัย ขอให้เทวดาให้ดำเนินการลุล่วงไปได้ด้วยดีขอให้ทุกท่านที่มาจงประสบแต่ความสุขความเจริญในกิจการหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทินสาธุ สาธุสาธุ หลังจากที่ผมเสร็จ แล้วครับทุกท่านสามารถขอพรผมแนะนำนะครับก็คือ หนึ่งข้อนะครับหนึ่งข้อที่แบบท่านอยากได้ที่สุดเลยนะครับท่านอยากได้ข้อไหนขอหนึ่งข้อได้เลยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องบุญมากมายนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมเสร็จพิธีนะครับ ท่านใดนะครับ ร่วมบุญอยากร่วมบุญนะครับมีผู้ที่นำลอตเตอรี่นะครับมาให้นะครับ100ชุดนะครับ ร่วมบุญนะครับร่วมบุญ200 บาทนะครับก็จะแจกลอตเตอรี่1ชิ้นนะครับก็ถือว่าขอให้ใครที่ได้ไปก็ขอให้โชคดีทุกคนมีเพียง100ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายมีของแจกมีเยอะแยะมากมายเลยครับก็เดี๋ยวขอเสร็จพิธีก่อนนะครับวันนี้ทางฝั่งโน้นก็จะมีกาแฟขี้ช้างกาแฟนะครับเครื่องดื่มชาต่างๆดื่มฟรีได้ทั้งวันไม่จำกัดครั้งไม่จำกัดรอบนะครับก็คือเป็นกล่องบุญใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับใครจะทาน
พี่
อันนี้ของไอ้อีโตฝากมา ใส่ใช่ไหม
พี่กุลพี่ใบชา
ลอตเตอรี่มา200ลอตเตอรี่ใบหนึ่งทำบุญแค่100ใบนะ เอาสองใบไปแล้ว คนละหนึ่ง ไม่อ้อยสองใบอ้อยสองคนใบ
ไม่ต้องบนนะ แค่อย่าลืมพ่อก็พอ
ตอนนี้กำลังปักธูปนะฮะ นี่ก็คือพิธีการ บวงสรวง ศาลปะกำพ่อปู่แม่ย่านะครับ ที่จัดขึ้นในวันนี้
ลอตเตอรี่200ทำบุญได้หนึ่งลอตเตอรี่หนึ่งใบ โชค
ใครจะเอาลอตเตอรี่200นะ เดี๋ยวผมจะขายให้ใครจะเอา
ท่านใดอยาก
นะทำบุญ
ปักเครื่องเซ่นไหว้เทวดามาได้เลยนะครับ
นะครับ ผมจะได้สอนน้องชมพู่นะ
เดี๋ยวฝาก
FC เราใครจะทำบุญ
จะให้น้อง แจกนะครับ
นะครับกับลอตเตอรี่มีแค่100ใบนะ
ลอตเตอรี่ยังว่างอยู่51ใบสุดท้ายจ้า
ยังว่างอยู่แค่อีก51ใบสุดท้ายใครจะเอานะ
ก็คือจะเป็นเลขสุ่มนะครับเป็นเลขสุ่ม
ต้อง
โอเค
คอมเมนต์มาเลยตรงนี้เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ดู
ส้มกับหนึ่งว่าง 50
แต่เลขสุ่ม นะครับทำบุญ200นะครับ ทำบุญ200
ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ ค่ะขอโทษพี่ หนูเขียนชื่อคนเดียวค่ะชื่อใครดี ประดิษฐ์เนาะ จะเป็นเลขสุ่มนะคะ
รางวัลที่หนึ่งทั้งปึกเลย
จ้ามาค่ะคนต่อไป พี่บอลเนาะ
เดี๋ยวต้องไล่รายชื่อก่อน
หนึ่งใบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เอาหมวกมา
เดี๋ยวประธานเส้นไหว้คุณฟัง มีไหม แล้วหนูจะให้ประกาศทีเดียวก็มาเรียงรับทีเดียวเลยจะได้ไม่งง
เดี๋ยวพอได้แล้วก็
คะ
ครับ
ครบหรือยังนะชมพู่
เดี๋ยว ผมหลังจากที่ไหว้เสร็จนะครับก็จะให้ทุกท่านเนี่ย ได้สัมผัสใกล้ชิดกับพ่อพลายเอกชัย แล้วก็ท่านใดที่มีสิ่งของวัตถุมงคลนะครับก็สามารถเข้า กับพ่อพลายได้เลยนะครับหรือท่านใดที่เคยมาเช่านะครับท่านก็สามารถพาไปให้พ่อพลายเอกชัยเจิมได้เลยและวันนี้นะครับผมจะพยายามนะครับให้ได้มากที่สุดในการที่จะใช้หางของท่านนะครับปัดเป่าเจิมศีรษะให้ทุกท่านเลยนะครับผมจะพยายามทำให้ได้นะครับในวันนี้นะครับ ก็ลอตเตอรี่มีทั้งหมด100ใบใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรับที่น้องชมพู่นะครับ ท่านใดที่ประสงค์ลอตเตอรี่มี100ใบลอตเตอรี่บุญที่ มีนะครับมีแม่ท่านหนึ่งท่านซื้อมา100ใบแล้วบอกว่าให้ทำบุญ200 บาทก็จะแจกลอตเตอรี่1ใบนะครับเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างโรงเรือนพ่อพลายเอกชัยนะครับวันนี้ผมก็จะมีขนตัวนะครับเหรียญของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ มีข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมมีองค์ของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีที่ทุกคนเห็นทุกคนกราบไหว้นะครับองค์ใหญ่นะครับแต่ว่าองค์จริงขนาดย่อเนี่ยมีแค่12องค์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ กองบริการวัตถุมงคลนะครับซึ่งให้บูชา 4,999 บาทนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ องค์สูงประมาณ 5 นิ้วนะครับ เงินก็คือนำมาสร้างโรงเรือนให้กับพ่อพลายเอกชัย แล้วก็ปรับพื้นที่เพื่อเตรียมการต้อนรับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาพ่อพลายเอกชัยนะครับ อย่างไม่ขาดสาย จดลงชื่อที่น้องชมพู่นะครับ ลงชื่อที่น้องชมพู่นะครับ ลงชื่อที่น้องชมพู่ก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมดยังไง เดี๋ยวผมจะถามคุณแม่ว่าลอตเตอรี่ยังมีอยู่ไหมวันนี้ทุกคนจะได้พาเข้าไปเติมนะครับ เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลย เดี๋ยวต้องลงชื่อที่น้องชมพู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องชมพู่จะแจ้งว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ ผมวันนี้คนเยอะมากๆนะครับ
นี่ครับคนลุมเลยตอนนี้ฮะ นี่ก็คือบรรยากาศครับ ตอนนี้กำลัง
วันนี้ก็เป็นวัน
ลงทะเบียนนะครับ
พิเศษนะครับ
ทำบุญ 200ได้ลอตเตอรี่1 ใบนะฮะ
ก็ ผมเองก็คือจะมีทั้งแจกนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะบูชาสิ่งของ